ทรงทราบพราหมณสัจจ์ ปริพาชกทั้งหลาย พราหมณสัจสี่อย่างนี้เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน พราหมณสัจสี่คืออะไรเล่า ปริพาชกทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ พราหมณ์ได้พูดกันอย่างนี้ว่า สัตว์ทั้งปวงไม่ควรฆ่า พราหมณ์ที่พูดอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตย์ไม่ใช่กล่าวมุสา และพราหมณ์นั้นไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตย์นั้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่า เราเป็นสมณะ เราเป็นพราหมณ์ เราดีกว่าเขา เราเสมอกับเขา เราเลวกว่าเขา เป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้น ครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเอ็นดูสงสารสัตว์ทั้งหลายเท่านั้นเอง ปริพาชกทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง พราหมณ์ได้พูดกันอย่างนี้ว่า กามทุกชนิดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีอันแปรปรวนเป็นธรรมดา พราหมณ์ที่พูดอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตย์ไม่ใช่กล่าวมุสา และพราหมณ์นั้นไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตย์นั้นขึ้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่า เราเป็นสมณะ เราเป็นพราหมณ์ เราดีกว่าเขา เราเสมอกับเขา เราเลวกว่าเขา เป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้น ครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อหน่ายกาม เพื่อคลายกำหนัดในกาม เพื่อดับกามทั้งหลายเสียเท่านั้นเอง ปริพาชกทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง พราหมณ์ได้พูดกันอย่างนี้ว่า ภพทุกภพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีอันแปรปรวนเป็นธรรมดา พราหมณ์ที่กล่าวอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตย์ ไม่ใช่กล่าวมุสา และพราหมณ์นั้นไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตย์นั้นขึ้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่า เราเป็นสมณะ เราเป็นพราหมณ์ เราดีกว่าเขา เราเสมอกับเขา เราเลวกว่าเขา เป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้น ครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ก็เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อหน่ายภพ เพื่อคลายกำหนัดในภพ เพื่อดับภพเสียเท่านั้นเอง ปริพาชกทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง พราหมณ์ได้พูดกันอย่างนี้ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเรา ความกังวลต่อสิ่งใดหรือในอะไรอะไรก็ไม่มีว่าเป็นตัวเรา และไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ความกังวลในสิ่งใดๆก็ไม่มีว่าเป็นของเรา พราหมณ์ที่พูดอยู่อย่างนี้ชื่อว่าพูดคำสัตย์ไม่ใช่กล่าวมุสา และพราหมณ์นั้นก็ไม่ถือเอาการที่พูดคำสัตย์นั้นขึ้นเป็นเหตุสำคัญตัวว่า เราเป็นสมณะ เราเป็นพราหมณ์ เราดีกว่าเขา เราเสมอกับเขา เราเลวกว่าเขา เป็นแต่ว่าความจริงอันใดมีอยู่ในข้อนั้น ครั้นรู้ความจริงนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ก็เป็นผู้ปฏิบัติให้เข้าแนวทางที่ไม่มีกังวลใดๆเท่านั้นเอง ปริพาชกทั้งหลาย นี้แหละพราหมณสัจสี่ประการที่เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้รู้ทั่วกัน